พี่ลิน นี่เอม เอมนี่พี่ลินแฟนเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่ลินตัวจริงสวยกว่าที่คิดอีกนะคะ
นี่ชมจริงๆใช่ไหมคะ
ชมจริงๆสิคะ ถึงว่าทาเขาหลงพี่ลินแย่เลย
อุ๊ย บ้า หลงเหลิงอะไรคะคทาไม่พูดอะไรอย่างนั้น
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอเอมเขาบอกว่าเขาไม่มีทางชอบเอมได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีแฟนแล้วแล้วก็รักแฟนมาก แฟนเขาทั้งสวยเก่งแล้วก็เซ็กซี่
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่มั่ว
จริง เธอพูด
ไม่ได้พูด
เธอพูด
ไม่เคยพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
พูด
ช่างเหอะพอแล้วไม่ต้องเถียงกันยังไงคทาก็แสดงออกให้เห็นว่าทั้งรักแล้วก็หลงพี่มากใช่ไหมจ๊ะ
ขอให้พี่ลินกับทารักกันนานๆนะคะ เอมจะรอดู อ๋อพี่ลินคะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ พอดีจะฝากโปรโมทลงไอจีนิดนึง
เฮ้ยได้เลยค่ะถ่ายตรงนี้เนาะ
ได้ค่ะ
กล้องผมนะครับ โอเค มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ขอแนวตั้งด้วยได้ไหม
ได้ครับมา หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
พี่คะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
พี่คทาด้วยนะคะ อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายให้จ้ะมา
อยู่กลางเลยค่ะ
ยิ้มค่ะ สวย อุ้ยหล่อมากเลยคทา อืมเยี่ยมเป็นท่าโอเคอืม เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะหืม